สวัสดีค่ะ พบกับเบนอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เบนก็จะมาแนะนำสินค้าในร้านนะคะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ท่านไหนที่กำลังเดินทางอยู่กลับบ้านนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ส่วนท่านไหนที่กำลังถึงบ้านแล้วก็ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์นะคะ แล้วก็ขอให้สนุกสนานในวันปีใหม่ไทยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็เหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าท่านไหนไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะคะ หรือไม่ได้กลับบ้านก็แวะมาเยี่ยมชมนะคะ มาดูต้นไม้มาดูของแต่งบ้านแต่งสวนได้นะคะ ที่ตลาดต้นไม้ไก่คู่นะคะ วันนี้ค่ะเบนจะขออนุญาตมาแนะนำร้านเบนนิดนึงนะคะ ว่าร้านเบนเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ ร้านของเราเนี่ยจะผลิตงานไฟเบอร์กลาสนะคะ ทุกชนิดนะคะ ก็สามารถผลิตได้ทั้งสัตว์นะคะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ แล้วก็งานกระถางทุกอย่างค่ะ สามารถทำตามแบบที่ลูกค้าส่งมาให้ได้ค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตนำเสนองานค่ะ งานสัตว์ของเรานะคะ ก็จะมีงานกวางนะคะ จะมีงานน้องหมานะคะนี่ค่ะ งานกระต่าย แล้วก็มีงานช้างนะคะ อันนี้จะเป็นน้องหมาค่ะ ก็จะเป็นกระต่ายนะคะ แล้วก็จะเป็นน้องหมานะคะ น้องหมาหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ก็จะมีหลายพันธุ์ค่ะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นน้องหมานะคะ ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีงานเสือนะคะ งานเสือนะคะ จะเป็นเสือนั่งแล้วก็เสือโพลีกอนนะคะ เสือยืนนะคะ แล้วก็จะเป็นงานช้างนะคะ นี่ค่ะ งานช้าง คืองานสัตว์เนี่ยเรามีหลากหลายนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ คือมีเยอะมากๆนะคะที่ร้าน นอกจากนี้เราก็จะมีงานแขวนผนังนะคะ นี่ค่ะ แขวนผนัง จะมีเสือหน้าคนนะคะ แล้วก็จะมี ในส่วนของนี่เลยค่ะ ไดโนเสาร์นะคะ ไดโนเสาร์นะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าเข้ามาที่ร้านนะคะ ก็จะมีสินค้าให้เลือกมากมาย หรือว่ามาเดินเล่นมาเยี่ยมชมก่อนก็ได้ค่ะ ถ้ายังไงถ้าชอบก็ค่อยแวะเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่ง ตัดสินใจก่อนแล้วค่อยเข้ามาดูก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นงานสัตว์นะคะ มีงานน้องแมว ตอนนี้สินค้าเราค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ที่ร้านค่ะ แวะเข้ามาดูได้นะคะ นี่ค่ะ หลากหลายมากเลยนะคะ นี่ค่ะ งานกระต่าย กระต่ายก็มีหลากหลายนะคะ นี่ค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานเสือนะคะ ค่ะ เสือตัวใหญ่ งานน้องหมา นอกจากนี้ก็จะมีงานกระถางนะคะ นี่ค่ะ งานกระถางแล้วก็งานเป็น outdoor sitting นะคะ เป็นงาน เก้าอี้นั่งนะคะ จะทำเป็นโต๊ะก็ได้นะคะ มีหลายสไตล์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระถางทำลายทำสีสวยมากค่ะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะนั่งนะคะ ทำทรงหินนะคะ อยากให้คุณลูกค้าเข้ามาเยี่ยมชมค่ะ เพราะสินค้าของเราตอนนี้เยอะมากๆเลยค่ะ คือเราทำเนี่ยเพื่อรองรับในส่วนของลูกค้าที่เข้ามาดูในเว็บไซต์แล้วอยากดูงานจริง ก็สามารถแวะเข้ามาดูได้ค่ะ งานของเราผลิตเองทุกขั้นตอนนะคะ เรามีโรงงานเองและทำสีเองทุกอย่าง สีของเราเนี่ยขออนุญาตแจ้งเลยค่ะว่าไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราทำสีในสไตล์ของเรานะคะ แต่ก็สามารถทำสีตามที่ลูกค้าต้องการได้นะคะ ค่าสีเราไม่คิดเพิ่มนะคะ สีของเรานี่ใช้สี 2K นะคะ สีเดียวกับสีพ่นรถยนต์นะคะ ก็การซีดจางก็จะคล้ายๆรถยนต์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นงาน outdoor sitting นะคะ เยอะมากๆ นี่ค่ะ ถ้ามาที่ร้านเนี่ยค่ะ ก็จะได้เห็น อันนี้จะเป็นงานกระถางนะคะ ที่นั่งโต๊ะ เก้าอี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ งานของเรางานสีเราเยอะมากนะคะน่าจะเป็นสีแกรนิตสีแบบมี texture นะคะ สี paint ก็มีนะคะ แล้วก็สีที่เป็นสีกราฟิกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานควายค่ะ ควายตัวใหญ่มากๆนะคะ ควายของเราตอนนี้หน้าร้านจะมี2ตัวนะคะ จะเป็นตัวสีปกตินะคะ แล้วก็จะเป็นควายเผือกนะคะ นี่ค่ะ ถ้าคุณลูกค้านะคะไม่ได้ไปเที่ยวในวันสงกรานต์นะคะ ยังอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมร้านของเราได้นะคะ ร้านของเราอยู่ที่ตลาดต้นไม้ไก่คู่นะคะ อยู่ถนนรังสิตนครนายกคลอง 13-14 นะคะ ก็สามารถเข้ามาได้นะคะ ร้านของเราอยู่ติดกับเซเว่นนะคะ ขออนุญาตชี้ไปเลยค่ะ